ครับสวัสดีครับผมครับคลิปนี้ก็นำนะครับสมเด็จนะครับพิมพ์นิยมองค์สวยทีเดียวครับมาให้ชมกัน องค์นี้ครับแก่ไปทางกลุ่มที่เป็นผงพุทธคุณนะครับแล้วก็กระยาหาร นะครับลักษณะเป็นพิมพ์ลุงพุฒนะครับพิมพ์พุทธศิลป์แบบสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับ สวยงามทีเดียวครับ ด้านหน้านี้จะเห็นนะครับเม็ด พระธาตุนะครับหินสีขาว สวยๆเห็นชัดอยู่2เม็ดนะครับแล้วก็ ต่อมาก็จะเป็นพวกลักษณะของเนื้อนะครับที่ ลักษณะเนื้อค่อนข้างจะฟูออกไปทางนุ่มนวลนะครับนุ่มนวลตานะครับ สวยงามดีครับเห็นก้อนเหล็กไหลอยู่ตรงนี้ครับ นะครับก้อนเหล็กไหลอันนี้เห็นค่อนข้างชัดนะถ้าลงเข้ากล้องก็น่าจะขยายใหญ่หน้า ใหญ่พอสมควรนะครับอย่างเม็ดอย่างนี้นะครับนะจะขยายใหญ่พอสมควรอย่างนี้นะครับ นะ ก็จะใหญ่กว่าปลายเข็มนะครับก็เห็นชัดนะครับอันนี้กล้อง 10x ก็เห็นครับ ตรงนี้ ด้านหลังครับด้านหลังเราจะเห็น พวกผงดินสอเหลืองเห็นไหมครับ ผงดินสอเหลืองว่าน ผงดินสอเหลืองว่านนางคำ นะครับด้านหลังก็จะเห็นร่องรอยการเซตตัวนะครับตามธรรมชาตินะครับหดยุบย่นนะครับตามธรรมชาติ นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาชมกล้อง 10x ก่อนครับเริ่มต้นที่กล้อง 10x นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกล้อง 3,000 ไล่ไปทีละ step นะครับทีละขั้นตอน อันนี้เราดูนี่ก็เพื่อนะครับลองพิจารณาดูก่อนนะครับว่าโอเคครับเนื้อหาสีสันเป็นไงบ้างครับสวยงามไหม นี่ครับ มวลสารค่อนข้างหยาบนะครับตรงนี้นะครับนะ อยู่ที่วาระการจัดสร้างครับดูลักษณะของเส้นซุ้มนะครับ หดม้วนพับลงไปเลย นะครับความเป็นมันวาวนะครับของกลุ่มที่เป็นผลึกแคนไซต์นะครับแล้วก็พวกคราบประหลอด นะครับตรงนี้ลักษณะเป็นเนื้อ เอาเป็นเนื้อตุ๊บตับด้วยซ้ำไปครับตรงนี้ครับ นะครับกระยาอาหารเยอะ นะครับมีส่วนผสม นะครับทำให้ลักษณะของเนื้อปูนนะครับก็มีความนุ่มนวลตาเลยเดียวครับเนี่ยก้อนใหญ่ๆนะครับเป็นลักษณะ ก้นครกก็เรียกได้เลยนะครับไม่ถือว่าไม่ผิดเพี้ยไม่มีผิดพลาดอะไรนะครับ เรียกเนื้อก้นครกได้เลยครับตรงนี้ครับ นี่ครับนี่ 10x นะครับเดี๋ยวเราลองมาชมกล้องขยายกำลังสูงกันดูครับว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวจะชมพร้อมๆกันนะครับ เมื่อกี้ไม่ค่อยชัด ตอนนี้ปรับให้ชัดขึ้นหน่อย นะครับ ชัดไหมครับน่าจะชัดแล้วนะครับอยากเห็นจะชัดเห็นเต็มจอเลยนะครับ จะเห็นว่าลักษณะของคราบประหลอดเนี่ยนะครับแล้วก็แคนไซต์ที่ ปรากฏนะครับเป็นมันวาวครับมีลักษณะความฉ่ำลึกหนึกในสวยงามทีเดียวครับ มีทั้งลักษณะความสวยซึ้งนะครับอีกทั้งมวลสารนะครับที่กลุ่มเป็นกลุ่มแร่โลหะ นะครับสีเงินยวงแวววาวทีเดียวครับนะอันนี้ก็มีประหลอดผสมอยู่ด้วยนะครับ นะครับเหล็กไหลไฟดำ ดูครับบริเวณเส้นซุ้มนี่ถือว่าเป็นมันวาวอยู่นี่นะครับประหลอด เนี่ยประหลอดสวยงามมากครับขึ้นชัดเจนเลยอย่างนี้นะครับ นี่ครับประหลอดเขาหนาบ่งบอกถึงลักษณะของในเรื่องของอายุนะครับการหดการยุบย่นนะครับเหล็กไหลเงินยวงครับเนี่ย อันนี้ก็ออกเป็นสีลุ้งแล้วเนี่ยนี่เป็นสีลุ้งหมดเลยนะครับเนี่ย สะท้อนแสงออกมาเป็นสีลุ้งหมดเลย เนื้อหนึกนุ่มสวยงามทีเดียวครับ เพียงแต่ว่าผ้าองค์นี้เนี่ย ยังไม่ผ่านการไม่ค่อยผ่านการใช้นะครับถ้าใช้หน่อยจะสวยมากครับมีแร่เหล็กไหลไพดำ ออกจะไปทางกลุ่มพวก เหล็กไหลเพลิงหรือว่าว่านดอกมะขามนะครับพวกดินสอเหลือง มวลสารถือว่าก้นคกเลยครับตรงนี้ครับนี่ครับเหล็กไหลสีทองนะท้องปลาไหลนะครับทองก็มีกระจายทั้งองค์เลย นะครับดูตรงไหนก็ได้ครับตรงนี้มีเยอะมวลสารเยอะครับมวลสารนี่ขยับตรงไหนก็มีมวลสารเหล็กไหลไพ่ดำ อยู่คุมหยกเขียว นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูบริเวณพระพักครับพระพักที่เห็น เป็นพระกำแพงซุ้มกอนะครับปูนดินสอเหลืองแล้วก็พวกเหล็กไหล นะครับชัดเจนครับเห็นความฉ่ำลึกหนึ่งในนะสวยงามมากทีเดียว งดงามตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยโรงเรียนพระอุระมีทั้ง ดอกแร่เหล็กไหลนะครับแล้วก็พวกนี้ก็ได้เป็นพวกกลุ่มแร่นานาชาติสีเหลืองนะอาจจะเป็นหยกเหลืองนะครับตรงนี้นะครับ เหล็กไหลไพดำ นะครับเม็ดสีส้มก็มีครับในซอกแขนค่อนข้างจะ เห็นร่องรอยการหดม้วนเข้าไปด้านในครับด้านในนะครับ นะครับมีสี ดำออกดำเข้มอมน้ำตาลอะไรพวกนี้ นะครับเป็นเหล็กไหลครับกลุ่มเหล็กไหล นะครับสวยงามครับที่วางบริเวณที่วางมือนี่ครับ ปูนจากหมากนะครับปูนจากหมากสีสันสวยงามมากพวกนี้ครับ ก็มีลักษณะสีอ่อนๆออกมาผสมมาแล้วนะครับแต่ก็ยังรวมตัวกันเป็นก้อนอยู่นะครับ นะครับเนี่ย ได้มงคลนะครับได้เศษผ้าไหมผ้าจีวรนะครับ เนี่ยหยกเหลือง นะครับ ครับเนี่ยสวยงามไหมครับประหลอดเยอะเลยนะครับประหลอดเพียบเลยตรงนี้ถือว่า หนาแน่นทีเดียวประหลอดนะครับ สวยงามมากครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับสวยงามครับ ด้านหลังครับ นะครับเราดูด้านหลังด้านหลังนี้ยิ่งเห็นมวลสารชัดเจนนะครับ ลักษณะของมวลสารที่เกิดขึ้นบนองค์พระ โอ้สวยงามมากครับ ฉ่ำลึกหนึกด้านในด้านหน้าด้านหลังนี่จะเห็นลักษณะความหนึกเยอะเยอะกว่าด้านหน้านะครับเพราะเวลาเราวางนี่เราวางพระไม่มีใครคว่ำพระหน้าเราคว่ำพระหน้าเอาหน้าลงเนาะวางพระไว้ก็เอาหลังลง นะด้านล่างก็จะค่อนข้างจะเห็นความฉ่ำลึกหนึกใน นะครับได้อย่างชัดเจนทีเดียวนะครับ ก็มีความสวยงามลงตัวนะครับ นี่ครับมาขยับเข้ามาตรงนี้นะครับ เข้ามาวันนี้ครับ มวลสารเยอะจริงๆตรงนี้นะครับใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยมวลสารตรงนี้ใช้ได้ถือว่าโอเคเลย นะครับ ครับเดี๋ยวทดลองหยอดน้ำยาดูนะครับ เนื้อเอาไปทางนุ่มนะครับสวยงามทีเดียวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราทดลองหยอดน้ำยาดูนะครับ หยอดลงไปแล้ว ถูกที่คันหรือเปล่า นะครับบางทีต้องดูหลายๆจุดนะครับบางทีตรงนี้มี บ่อน้ำตาขนาดเล็กนะครับ ชุดนี้ถ้าขึ้นเต็มนี่ก็จะเป็นลักษณะของยุคกลางนะครับยุคกลางครับนะครับที่เกิดขึ้น พอดีบังเอิญมาเจอตรงนี้เจอบ่อน้ำตาพอดี นะครับดูที่เสถียรนะครับดูแบบที่เสถียรก็ยังคงรูปนะครับ สักพักหนึ่งนะครับประมาณสัก10 วิ 5 วิอย่างเงี้ยก็จะนิ่งครับเพราะว่าลักษณะของผ้าเนี่ย นะครับไม่ผ่านการใช้ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ โอเคนะครับสวยงามทีเดียว โอเคนะครับยุคกลางตอนต้นๆนะครับเข้ามาทางต้นๆ นะครับ ลองดูอีกที นะครับเอามาชมกันอีกรอบหนึ่งนะด้านหลังเนี่ยชมรายละเอียดอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับส่วนที่หยอดไปก็อาจจะมีปฏิกิริยาบ้างเล็กน้อยนะครับจะเห็นรอย ลายด่างๆจากการหยอดดังเดี๋ยวนี้บางท่านก็ไม่ยอมให้หยอดแล้วนะ บางท่านก็บอกว่าไม่ต้องหยอดก็ได้ดูแล้วถ้ามีกล้องขนาด 3,000 ถึง 6,000 นี่ก็ไม่ต้องหยอดก็ได้เพราะว่าเราเห็นลักษณะของ ว่า ของธรรมชาติบนเนื้อพระนะครับก็พอจะสรุปได้นะครับ ตรงนี้น่าจะมีปฏิกิริยากับเหล็กไหลด้วยนะครับนี่นะครับมีหรือเปล่าเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ โอเคนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับนะครับเดี๋ยวลองดูองค์เต็มอีกรอบหนึ่งนะครับเผื่อท่านใด สนใจนะครับมีความสวยงามทีเดียวอันนี้ก็เป็นเอานำมาแบ่งปัน ให้ท่านที่นะครับ มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องนะครับพระเครื่องของเก่านะครับได้ชมกัน นะครับเนื้อ ดูฟูๆนิดนึงนะครับแต่พอเราฉายเข้าไปข้างในนะพระองค์นี้นะถ้าใช้สักหน่อยก็จะสวยงามมากนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ